คนเราถ้าอยากมีสุขภาพดีต้องกินกากใยอาหารเยอะๆ และนี่เลยค่ะ อดใจไม่ไหวเพราะว่าความอยากลอง เลยไปสอยมาหนึ่งกระป๋องค่ะ เขาว่าผงรากบัวจะช่วยคุมหิวอิ่มนานลดกินจุกจิก คอลลาเจนเต็มๆมีประโยชน์มาก ไฟเบอร์สูงแคลอรี่น้อยช่วยเรื่องการขับถ่ายลดอาการและป้องกันภาวะบวมน้ำได้ดี
ลด
ลดความเครียดช่วยให้สมองผ่อนคลาย ที่เราสั่งมาจะเป็นผงรากบัวกุหลาบเห็ดหูหนูขาวอัลมอนด์ธัญพืชจุกๆไปเลยค่ะ ก็จะมีกุหลาบแดงพุทราชิ้น
ค่ะ
ลูกเกดซานจ้าแผ่นเมล็ดแตงโม เห็ดหูหนูขาว เมล็ดฟักทอง อัลมอนด์ โกจิเบอรี่ เมล็ดเจีย ผงคอลลาเจนแน่นๆเต็มๆ ของดีทั้งนั้นค่ะ วิธีชงก็ง่าย
ค่ะ
ตักผงรากบัว สองถึงสาม ช้อน ชงด้วยน้ำร้อนเดือดๆเพียงหนึ่งนาที คอลลาเจนเต็มๆ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ มีประโยชน์มากเลย ดูสิ น่ากินมากเลยค่ะ เอาไปเสิร์ฟให้แฟนด้วย
ค่ะ
ของอร่อยต้องได้กินด้วยค่ะ ติดใจกินใหญ่เลย รสชาติอร่อยนุ่มๆหวานน้อย มีอะไรให้เคี้ยวกรุบๆด้วย ทานแทนมื้อเช้าก็ได้ หรือว่าจะทานก่อนอาหารก็ได้